มันจะเต็มหรือเปล่า ป่ะค่ะบ๊ายบาย ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงว่า คือไม่ว่า เราจะเลือกคนอายุน้อยกว่าหรือ แก่กว่าโตกว่า เราต้องดูว่าเขารักเราคนเดียวหรือเปล่านั่นสำคัญ แล้วเขา action ยังไงกับคุณนะคะ คำพูดกับการกระทำไปในทิศทางเดียวกันไหมนะคะ เขาเข้าใจเรามากพอหรือเปล่า การจะเอาใครเข้ามาสักคนในชีวิตไม่ใช่เรื่องยากนะ เพียงแต่ว่าเอาเข้ามาแล้วอะ คนคนนั้นมาสร้างความทุกข์หรือสร้างความสุขให้กับคุณมากกว่ากัน ไปชั่งดูนะคะถ้าเขามีความทุกข์มากกว่าอย่าเอาเข้ามานะคะ ถ้าเขาเป็นเหมือนสิ่งอะไรที่เป็น <laughs> มาทำลายสุขภาพจิตคุณนะคะ หรือว่าทำให้คุณแบบโอ้โหไม่เป็นอันทำมาหากินนี่อย่าเอาเข้ามานะ อยู่เป็นโสดดีที่สุด นะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่นะ คนก็ต้องเลือก หนทางชีวิตของตัวเองนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ